หว่านแต่ปลาพอแล้วตีนอกหนู เอา อาหารคู่หนึ่งเอาให้ปลากินจนเบิดพี่น้องเอา แล้ววะ เอา แย่วิหาพอ
เขาเจ้าไปมันไตมันเป็นใบ
ตามบักทั่ว ดีเด้ภาษีเต็มข้างหนึ่ง
เก็บได้ไหม
เก็บบักเยี่ยปลาแดกมีแล้ววะ บักพริกมีแล้ววะภาษี
อ๋อยี่บ่มี เออซื้อมาแล้ว
โอ้ย ย่างมานะ เก็บบักทั่วไปตำกันพี่น้องเอ้ย เอานี่มันยังอันนี้นะ บักแตง แกวิหามังแบมบู วิหามังแบมบู พี่น้องบอกตัวหลายหลายครั้ง
ได้เด้อ
เอาคือเมื่อไว้แท้
ได้เอาข้าวโพดเด้อแม่ยายไม่สิไปตลาด
อ๋อเออเดี๋ยวกู
ภาษีเรามาจากทางพาเรามาสิ
เราบูจักทางบ่ โอ้ย พี่น้องมาเก็บบักทั่วไปตามแม่กำลัง เร็วเลย เขียงบ่ไม่ได้มาเขียงบ่
เขาเจ้าไปมันไตมันเป็นใบ
ตามบักทั่ว ดีเด้ภาษีเต็มข้างหนึ่ง
เก็บได้ไหม
เก็บบักเยี่ยปลาแดกมีแล้ววะ บักพริกมีแล้ววะภาษี
อ๋อยี่บ่มี เออซื้อมาแล้ว
โอ้ย ย่างมานะ เก็บบักทั่วไปตำกันพี่น้องเอ้ย เอานี่มันยังอันนี้นะ บักแตง แกวิหามังแบมบู วิหามังแบมบู พี่น้องบอกตัวหลายหลายครั้ง
ได้เด้อ
เอาคือเมื่อไว้แท้
ได้เอาข้าวโพดเด้อแม่ยายไม่สิไปตลาด
อ๋อเออเดี๋ยวกู
ภาษีเรามาจักทางว่าเรามาสิ
เราบูจักทางบ่ โอ้ย พี่น้องมาเก็บบักทั่วไปตามเมียกำลังปิ้งอันนี้มันเน่าบ่แกอันนี้มันเน่าเพราะมันถึกน้ำ เอามาได้ไหมเอามาเบิดคู่หั่นน่ะ <laughs> ทีหลังเบสฟองว ให้เร็วโชว์ ไปลิ้น ภาษีมาแล้วคุณข้ามมาเนาะ เอามานี่ก็ได้ บลม นี่ดิ เอาจ่ายไม่ให้ก็ได้
เอาจอดหันแล้ววิ่งไปพลาดดอก
จ่ายไม่ให้แล้วภาษี
บริลาดดินแดง
จ่ายไม่ให้ก็ได้มีไฟผ่าน
ว้าวลมเด็บนั่น
จ่ายไม่ห่างก็ได้เลยมีไฟลม สวัสดีค่ะ
ไปบ่ได้
ไม่ไฟลม
จ้า
ฝรั่งสิไปอันตกป่าฟังอยู่
สวัสดีแดงเขา เจ้าว่าใส่ใบเยอะ
Jeg er meget for, at fanger bagfra.
มันเก๊ะสมัยมันแก้นี้
ภาษีพูดมาผีไป ไปเอาปลาไปเลยนะ
บ่เขายันจมบ่มีรองเท้าแตะกันยัง
โยพี่ฮะ ว้าวไฮโซนะ
บ่เอารองเท้าแตะบ่มีก็ยังว่าสิมาให้
พี่น้องเบิ่งเด้อพูนะ มาแตกสวดๆอยู่ทงหน้าเด้
มันบ่มีหม่องอันนี้อยู่
มีมันเจ้าสิไปเอา
Au.
เฮาย่าง
ขึ้นตาม
Peter for.
เด้
เพสโพเพสโพ ไปเอาไปฟรี ไปโก
Og du skal åbne.
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
Ja, lukker du øl. Du skal.
อ๋อเดี๋ยว
Det er krop.
ไปดีไหมไป แพส หน่อไม้แตกแล้วป้าแหลม
Det må ikke give for meget.
จักป่ายังแล้ว บ้านหลายๆในทอนป่าก็ได้อยู่สิได้วัน โยที่คำอ่ะ
Ja, fisk så.
<laughs> ย่างไปอีก
De tager, de arbejder hele dagen.
ย่างไป
Ja.
โอ้อันนี้อัน หน่อไม้กำลังแตกหน่อไม้แตกแล้วป้าสี หน่อไม้แตกแล้ว
ตัดเออต้องตัดทีมให้เบิดเลย ตัดมันทีมตัดให้มันเบิดเดี๋ยวแต่ยอด
<laughs> ปลามันบ่ทันได้คำมา พูดนั่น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 มาแล้วปลามาแล้ว
Han så alle fisk. Åh, kommer der, kommer der.
โอ้ยปลาตัวบักใหญ่นึง ตัวฟิส มีแต่ตัวใหญ่ๆเออมันขึ้นมาแล้ว บ้าปะสีปลานะ โอ้ยตัวฟิสตัว ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องข่อยตกใจข่อยห้อง เอ้าเล่ากันอยู่หันเด เอากับบ้านนะแม่ชื่อ จริงป่ะเดี๋ยวดูบาสโตมาพอไหมดูไปก็โกนุซื้อดูบาสโต พี่น้องมาบ้านปลา
Come her, come her.
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาดุกมาตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาดุกอุยสแกตสุมเจ้าปลาดุก ตัวฟีสวะ ปลาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพูดาอุ้ยพูดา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  กามาสีนะ
Ja.
ปลาพูดา
Går derover, så det kommer den her vej jo.
เดี๋ยว ทำมาฟิสเตรียมเลย
Her.
โอ้พูดา นั่นนั่นนั่นพี่น้องนั่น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 ปลาดุกอุย มาล่ามาดุกดูตัวใหญ่ๆ ดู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 มาแล้ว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 ปลาดุกอุยพี่น้องมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ บ้านสวน แดดนี่นะแบมบู แบมบูใหญ่ละ แบมบูสัวละ
Og der kommer mere nu, fisk.
เอาคำมาหมังอย่าเสียสิได้วิหาแม่สักที Vi laver store nu.
Der stopper der.
Nej, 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 nej. Jeg skal sende. Du går. เอามา
Og jeg så billedet jo.
ดูกับเป็นบ้ากับ fisk นั่นแหละ ดูjeg kan godt lide fisk เห รอ
Jeg har masser af mad, det skal ikke give mere.
เอาปลาหลายแท้
Bare
ไป
styr.
พ่อยายบอกว่าปลาปลา